Did you know คุณรู้หรือไม่
แฟนรายการส่งของขวัญปีใหม่มาให้เรา
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสีทำไม
เตือนความจำเธอแล้วสิว่าเธอแก่ขึ้นอีก1 ปี นี่รีบๆจัดบ้าน เดี๋ยวแขกมาแล้ว
กำลังจะถามพอดีเลยว่าเขาส่งมาทำไม เติมความจำเราเหรอ
ใช่
โอ้ขอบคุณมากนะครับ แต่ว่าความจำนั้นมันก็มาพร้อมกับคำถาม พี่ไม่คิดเหมือนผมเลยว่ามันมีคำถามอยู่ในนี้ด้วยดูสิ
ก็นาฬิกาจะมาถามอะไรเรา
<laughs> มันเดินวนขวาไง
แล้วไง ทุกเรือนก็เดินวนขวาหมดอ่ะ
แต่ถ้าถามว่าทำไมมันถึงเดินวนขวาล่ะ
อุ้ย
นั่นนะสิครับ ปีใหม่คำถามใหม่ วันแรกของปีเลยใช่ไหม <laughs> ขอบคุณนะครับพี่เคน นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ครับ นาฬิกาครับ เห็นอยู่แบบนี้ ถามง่ายๆเลยว่า มันเดิ
ทำไมถึงเดินขวา
นวนขวาทำไมอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ
Did you know
เวลาที่คุณก้มมองนาฬิกาเพื่อดูเวลา เคยหยุดนึกและสงสัยกันไหมครับว่า ทำไมเข็มของมันถึงเดินวนขวาเสมอ เรื่องนี้วิทยาศาสตร์สามารถให้เหตุผลได้ครับ ก่อนที่จะมาเป็นนาฬิกาอย่างที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบัน เราก็ต้องย้อนกลับไปดูนาฬิกาในสมัยโบราณกันว่าเขาดูเวลากันอย่างไรด้วย การที่คนโบราณสามารถบอกเวลาได้ ทั้งที่ไม่มีนาฬิกาทันสมัยแบบปัจจุบันนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขารู้จักสังเกตธรรมชาติ คือใช้เงาทอดของวัตถุจากแสงอาทิตย์ครับ ถ้ากำหนดให้ขั้วโลกเหนือเป็นจุดสังเกตการณ์โลกจะหมุนรอบตัวเองจากซ้ายไปขวา หรือทิศทางทวนเข็มนาฬิกา นอกจากนั้นแนวดิ่งจากขั้วโลกเหนือไปยังขั้วโลกใต้ ที่เรียกว่าแกนโลกนั้นทำมุมเอียงประมาณ 23.4 องศา ยังทำให้ช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนมีนาคมของทุกปี ดวงอาทิตย์จะมีตำแหน่งอยู่ค่อนไปทางซีกฟ้าด้านใต้เกือบ 7 เดือนเต็มๆ ดังนั้น เงาของวัตถุบนโลก โดยเฉพาะในพื้นที่อยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นไป จะตกทอดค่อนไปทางทิศเหนือ เคลื่อนจากซ้ายไปขวาในระดับที่ต่ำและทอดยาวกว่าพื้นที่อื่นๆ ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าชนชาติใดเป็นผู้ประดิษฐ์นาฬิกาแดดครั้งแรก แต่พบหลักฐานนาฬิกาแดดโบราณในรูปแบบต่างๆ ในอาณาจักรโบราณ เช่น บาบิโลน กรีก โรมัน และสหราชอาณาจักร เหล่านี้ล้วนเป็นอาณาจักรที่ตั้งอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรทั้งสิ้น จึงสันนิษฐานได้ว่า การประยุกต์เอาปรากฏการณ์เงาตกทอด แบบเวียนขวามาใช้กับการหมุนของเข็มนาฬิกา น่าจะเป็นชนชาติทางเหนือครับ ยุคต่อๆมาก็มีการใช้เครื่องมืออย่างอื่นในการจับเวลาระยะสั้นๆ เช่น นาฬิกาทรายเป็นต้น หรือสมัยก่อน คนไทยเราก็ใช้นาฬิกากะลา โดยการนำมาเจาะรูแล้วเอาไปลอยน้ำครับ เมื่อน้ำเข้ารูจนเต็ม และจมลงถึงพื้นก้นภาชนะครั้งหนึ่ง ก็เรียกว่า นาฬิกาหนึ่ง และนี่เองคือที่มาของคำว่า นาฬิกาที่เราใช้อยู่จนทุกวันนี้
ไปให้ตรงเวลาหน่อยพูดถึงเรื่องเวลาให้ตรงเวลาหน่อย
อย่าลืมเป็นคนตรงเวลานะครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ดูปากเจ้านะครับ ตรงเวลา นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับ Facebook Twitter อีเมลมีจดหมายมาวันนี้วันที่ 1 ใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่เรากำลังเตรียมบ้านปาร์ตี้กัน
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Did you know?